การจัดงานปฏิรูปการศึกษาเชียงใหม่ครั้งที่ สาม โอกาสเชียงใหม่ สี่จุดศูนย์ ได้นำนโยบาย Thailand สี่จุดศูนย์ ของรัฐบาล สู่การปฏิบัติในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อพัฒนาการศึกษาให้เด็ก เยาวชน พลเมืองเชียงใหม่ ได้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ แม้จะเป็นคุณภาพบนความหลากหลาย แต่ก็สามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้ พร้อมกับสร้างความเป็นผู้มีจิตตระหนักในวัฒนธรรม ประเพณีพื้นถิ่นของเชียงใหม่ และพร้อมในการประกอบสัมมาชีพ
งานปฏิรูปการศึกษาเชียงใหม่ครั้งที่ สาม นี้เราให้ชื่อว่างาน โอกาสเชียงใหม่ สี่จุดศูนย์ คำว่า สี่จุดศูนย์ นะครับมาจากนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดปัจจุบัน อยากจะขับเคลื่อนให้ประเทศไทยไปสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ คำว่า สี่จุดศูนย์ นี้หมายความว่าพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญนี่แหละ จะต้องดำรงชีวิต จะต้องคิดสิ่งอะไรต่างๆ ที่มันเป็นเรื่องใหม่ๆ เป็นนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อจะมาทำมาหาเลี้ยงชีพ หรืออยู่ร่วมกันในสังคมนะครับ อย่างคนเชียงใหม่ สองล้านคนเนี่ย วันนี้มีสภาพที่เกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ทางสังคม ทางการศึกษาการเรียนรู้ที่ค่อนข้างต่างกันมากนะฮะ กลุ่มหนึ่งก็ยากจนมาก กลุ่มหนึ่งก็มีฐานะค่อนข้างดี กลุ่มหนึ่งก็ได้เรียนโรงเรียนที่ดี กลุ่มหนึ่งก็ได้เรียนโรงเรียนที่มีสภาพที่ขาดแคลนอะไรต่างๆนะฮะ เพราะนั้นความเหลื่อมล้ำในเชียงใหม่เนี่ยจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะไม่ให้เชียงใหม่ก้าวเข้าสู่ สี่จุดศูนย์ ไปพร้อมเพรียงกัน
ในการจัดงานครั้งนี้ได้มีการนำเสนอผลงานทางวิชาการ นวัตกรรมที่เกิดจากการขับเคลื่อน แผนยุทธศาสตร์ การปฏิรูปการศึกษาเชียงใหม่ที่ผ่านมา ภายใต้ปณิธาน พลเมืองเชียงใหม่ รักวัฒนธรรม ทันการเปลี่ยนแปลง แสวงสัมมาชีพ ซึ่งนับเป็นเวทีที่ทำให้นักเรียน นักศึกษา และประชาชนชาวเชียงใหม่ ได้แสดงออกถึงทักษะความสามารถที่เป็นความสำเร็จโดยมีการยกย่อง เชิดชูเกียรติ นักเรียน นักศึกษา ประชาชน หน่วยงาน สถาบัน สถานศึกษา และศูนย์การเรียนรู้ ที่มีผลงานดีเด่น สอดคล้องกับแนวทางการปฏิรูปการศึกษาเชียงใหม่ พร้อมทั้งมีการแสดงออกอย่างมีส่วนร่วมทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ในการลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเสมอภาค สู่โอกาสการศึกษาเชียงใหม่ สี่จุดศูนย์ภายใต้หลักการจัดงาน คือการปฏิรูปการศึกษาเชียงใหม่เชิงพื้นที่ มุ่งเสริมสร้างพลเมืองเชียงใหม่ สู่คุณภาพที่หลากหลาย ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา พัฒนาแบบสมดุล เพิ่มโอกาส และขีดความสามารถของพลเมืองเชียงใหม่ ด้วยการศึกษาที่เตรียมพร้อมคุณภาพ และทักษะชีวิตอย่างสมบูรณ์ เพื่อก้าวสู่เชียงใหม่ สี่จุดศูนย์ คนเชียงใหม่ไม่ทิ้งกัน การจัดงานปฏิรูปการศึกษาเชียงใหม่ครั้งที่ สาม เริ่มขึ้นในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ภาคเช้า ได้มีพิธีเปิดอุทยานการเรียนรู้หรือข่วงเฮียนหูบ้านเชียงใหม่ พร้อมเปิดศูนย์การเรียนรู้หลักสูตรรักเชียงใหม่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในขณะเดียวกันได้มีการทดสอบความรู้เรื่องเชียงใหม่หรือ โอเน็ต เชียงใหม่ ตามโครงการหลักสูตรรักเชียงใหม่ ซึ่งนับเป็นกิจกรรมครั้งแรกของจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีทั้งนักเรียน นักศึกษาและประชาชน สนใจเข้าร่วมการทดสอบกว่า แปดร้อย คน ส่วนในภาคบ่ายได้มีพิธีเปิดปฏิรูปการศึกษาเชียงใหม่ครั้งที่ สาม โอกาสเชียงใหม่ สี่จุดศูนย์ โดยได้รับเกียรติจากพลโทโกศลประทุมชาติ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธี
ผมขอแสดงความยินดีและก็ร่วมภาคภูมิใจกับคนเชียงใหม่ ทุกภาคส่วน ที่มาแสดงออกถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับภายใต้บรรยากาศเชียงใหม่ สี่จุดศูนย์ คนเชียงใหม่ไม่ทิ้งกัน โดยมีเจตจำนงมุ่งมั่นนะครับที่จะยกระดับการศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ของเรา ให้มีคุณภาพในทุกระดับ นะด้วยนวัตกรรมการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ นะซึ่งทราบว่าปีนี้ก้าวสู่ปีที่สาม ของการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์สู่การปฏิบัติ
นะคะ เปิดพิธีพร้อมกันนะคะ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ
พิธีเปิดงานปฏิรูปการศึกษาเชียงใหม่ครั้งที่สาม โอกาสเชียงใหม่สี่
โดยบนเวทีดังกล่าว ประชาชนชาวเชียงใหม่ทุกภาคส่วน ได้แสดงพลังในการมีส่วนร่วม บริจาคเงินเข้ากองทุนปฏิรูปการศึกษาเชียงใหม่ ซึ่งมีการบริจาคมาตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ จุดรับบริจาค คือสถานศึกษาหน่วยงานทางการศึกษา อปท ตลอดจนทางการโอนเงินผ่านธนาคารกรุงไทย และบริจาคหน้างาน โดยมีจำนวนผู้บริจาคทั้งสิ้นกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน ยอดเงินบริจาครวมกว่า สองล้านหกแสน บาท
คือตามหลักแล้วไม่ว่ากองทุนไหนนะมันก็ต้องบริหารบนพื้นฐานของหลักการธรรมาภิบาล แต่บังเอิญว่ากองทุนปฏิรูปการศึกษาเชียงใหม่ก็อาจจะยังอยู่ในขั้นตอนของการทำให้เป็นรูปธรรมจริงๆนะแต่ได้มีการร่างกฎเกณฑ์ในการบริหารกองทุนไว้แต่โดยหลักการแล้วผมคิดว่า ก็ต้องเดินตามหลักสากลโดยเฉพาะยิ่งการ บริหารจัดการที่จะให้ไปถึงมือของผู้ที่ควรจะได้รับทุนเฉพาะปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยนะก็เรามีการพิจารณากันก่อนหน้านี้แล้วว่าเราจะใช้ไปในเรื่องของอะไรบ้างนะก็จะมีเกณฑ์มีกติกาว่ากันไปตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภานะว่ามีเสนอคำขอมาแล้วก็พิจารณามีคณะทำงานคณะกรรมการพิจารณาก็คิดว่าตามหลักธรรมาภิบาลต้องรอบคอบแล้วก็ต้องคิดว่ามันจะตอบโจทย์จริงๆเวลาคนก็ขอเข้ามาปีต่อไปเนี่ยผมคิดว่าทั้งเรื่องของธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการเงินที่จะได้รับการบริจาคเข้ามาและกิจกรรมที่เราจะนำออกไปใช้จ่ายเพื่อ ลดความเหลื่อมล้ำในกลุ่มของเด็กนักเรียนก็ดีประชาชนก็ดีทั่วไปที่ต้องการจะเข้าถึงแหล่งทุนแต่ไม่มีโอกาสในระบบปกติคิดว่าคงจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งในการ ทำเรื่องนี้ต่อไปให้ชัดเจนมากยิ่งเป็นรูปธรรมมากขึ้นบนฐานของธรรมาภิบาลมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
ภายในงานปฏิรูปการศึกษาเชียงใหม่ครั้งที่ สาม ยังได้มีการจัดนิทรรศการความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาและโอกาสเชียงใหม่ สี่จุดศูนย์ กองทุนปฏิรูปการศึกษาเชียงใหม่หรือกองทุน สิบ บาท นิทรรศการนวัตกรรมทางการศึกษาในโรงเรียนพื้นที่สูงห่างไกลทุรกันดาร นิทรรศการหลักสูตรรักเชียงใหม่ ศูนย์เรียนรู้ และศูนย์ข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษา นิทรรศการมีชีวิตตามปณิธานพลเมืองเชียงใหม่รักวัฒนธรรมทันการเปลี่ยนแปลงแสวงสัมมาชีพ
อุ่นนอนอุ่นเครื่องอุ่นผสม
การแสดงความสามารถของลูกหลานคนเชียงใหม่ โดยมีวงดนตรีฝีมือระดับประเทศ วง อี ที ซี มาร่วมแสดง อีกทั้งยังมีวงดนตรีจากสถานศึกษาต่างๆ
ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าโอ้หัวใจแค่รู้สานต่อแต่ไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปโต ไป อย่างที่ใจต้องการ
การจำหน่ายสินค้า ผลผลิต นักเรียน นักศึกษา เพื่อนำสู่การมีสัมมาชีพในอนาคต อีกทั้งยังมีการอบรมสัมมนาทางวิชาการ ตามประเด็นในแผนยุทธศาสตร์ การปฏิรูปการศึกษาเชียงใหม่ จำนวน สิบเจ็ด เรื่อง สิบเจ็ด ห้อง และการบรรยายพิเศษ ทิศทางการปฏิรูปการศึกษา โอกาสเชียงใหม่ สี่จุดศูนย์ โดยศาสตราจารย์ นายแพทย์จรัสสุวรรณเวลา ประธานกรรมการอิสระเพื่อการปฏิรูปการศึกษา และการบรรยายเลี้ยงลูกพลังบวก โดยนายแพทย์ประเสริฐผลิตผลการพิมพ์
ผมคิดว่าการมางานนี้ครับเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความสามารถของนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นการขายของในด้านเกษตร ซึ่งโรงเรียนจะเน้นการเกษตรนะครับแล้วนักเรียนสามารถถ่ายทอดความรู้ว่านักเรียนเรียนไปแล้ว นักเรียนสามารถนำไปใช้จริงนะ มีคนสนใจเขาอย่างเงี้ยครับ
เอาไปสอนให้น้องๆรู้จักว่าทำยังไง แล้วก็ แนะนำให้น้องๆเอาไปเป็นอาชีพได้ค่ะ
เริ่มฝึกภาษาครับผม ภาษาที่เราควรจะฝึกไว้นะครับผมคือสองภาษาหลักๆคือภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นภาษาภาษาสากลของโลกครับ และก็ภาษาจีนครับผม
มันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยเพราะมันเกิดการเรียนรู้การแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันระหว่าง กลุ่มต่างๆซึ่งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่มีความเจริญกลุ่มที่เกิด ห่างไกลกลุ่มที่ทุกกลุ่มนะสามารถเอาองค์ความรู้มาแลกเปลี่ยนแล้วก็เกิดการกระบวนการเรียนรู้และเกิดการพัฒนาของแต่ละกลุ่ม
ทำให้คนเราเนี่ยรู้ว่าเชียงใหม่เจ็ดร้อยกว่าปีเนี่ยมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาอย่างไร อันจะเป็นบันไดก้าวแรกที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีจิตสำนึกรักของเชียงใหม่ครับ
ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนะครับภาคีเครือข่ายปฏิรูปเชียงใหม่ ที่ได้จัดทำแผนยุทธศาสตร์ไว้สี่ปีคือตั้งแต่ปีห้าเก้าจนถึงหกสองใช่ไหมฮะซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ก้าวสู่ปีที่สามนะครับจากปีที่แล้วและมาปีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมได้พบในปีนี้ที่ชื่นชมมากๆก็คือการเพิ่มทักษะชีวิตให้กับเด็กนักเรียนในการที่จะปูพื้นฐานชีวิตให้เขาสามารถออกไปทำสัมมาชีพได้ในอนาคตตั้งแต่เด็กนะครับซึ่งประเด็นนี้เนี่ยตรงกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่สิบนะครับที่ท่านอยากให้โรงเรียนเนี่ยมุ่งสร้างเด็กให้มีอุปนิสัยพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงซึ่งนี่ถือว่าตรงมากนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่พบในปีนี้คือการจัดตั้งกองทุนในการช่วยเหลือดูแลเด็กที่ ขาดแคลนยากจนนะครับในการที่จะลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของเด็กบ้านนอกประเด็นนี้ถือว่ามีความสำคัญแล้วก็ผมให้ความสำคัญมากนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยเติบโตมาจากเด็กบ้านนอกเหมือนกันนะครับถ้าไม่มีการศึกษาที่ดีเนี่ยโอกาสที่จะก้าวหน้ามาอยู่ตรงนี้คงไม่มีเช่นกันเพราะฉะนั้นการปฏิรูปด้วยการให้ทุกคนมีส่วนในการบริจาคสิบบาทเนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมาก
ทุกก้าวของการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาเชียงใหม่ มีความมุ่งหวังเพื่อเติมเต็มคุณภาพทางการศึกษาสู่ทุกพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่อย่างเท่าเทียมและเสมอภาคเพื่อโอกาสที่ดีของลูกหลานคนเชียงใหม่ทุกคน
ภาพใหญ่การขับเคลื่อนปฏิรูปการศึกษาเรานะครับ ที่สำคัญที่สุดอยากจะให้คนเชียงใหม่มีส่วนร่วม ในการขับเคลื่อนครั้งนี้และรับผิดชอบร่วมกันตรงนี้เป็นประเด็นหลักเลยนะฮะเพราะนั้นวันนี้ที่เราขับเคลื่อนมาสองปีกว่านั้นภาคของคนเชียงใหม่ภาคประชาสังคมเริ่มเข้ามาละมีใจเริ่มเข้ามาดูแลเด็กนักเรียนเชียงใหม่ร่วมกันอยากจะให้ความหวังนี้เป็นความหวังที่เราเดินอีกระยะปีกว่าเนี่ยให้ประสบผลสำเร็จอยากให้คนเชียงใหม่ซึ่งมีร่วมกว่าสองล้านคนเนี่ยมีรับรู้รับทราบแล้วก็ลงมาช่วยกันตรงนี้นะฮะคิดว่า น่าจะลดความเหลื่อมล้ำในการศึกษาของเชียงใหม่ได้บ้างนะครับ
ในขณะที่การศึกษาพัฒนาคนให้พึ่งพาตนเองได้แล้วจะรอถามกันอีกทำไมว่าจะทำอย่างไรให้ชุมชนสังคมประเทศชาติเรามีความมั่นคงประชาชนมีความสุขอย่างยั่งยืน มาช่วยกันปฏิรูปการศึกษาให้ถูกทางอันจะเป็นหนึ่งความหวังในการสร้างอนาคตให้ลูกหลานคนเชียงใหม่ที่ไร้โอกาสได้รับการเติมเต็ม หากทุกมือช่วยเหลือเพื่อลูกหลานคนเชียงใหม่ไม่ทิ้งกันโอกาสเชียงใหม่ สี่จุดศูนย์ อยู่ไม่ไกล